วันนี้เรามาเป็นนักตีขนไก่กันดีกว่าทุกคนวู้ฮู้จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมกดไลค์แล้วลุยกันเลย มาถึงปุ๊บก็ต้องหาห้องก่อน เรามีห้องแล้วสวัสดีครับ เพื่อนเจอกันหน่อยครับหนึ่งต่อหนึ่งมาแล้วเสิร์ฟเจอกันหน่อยครับ เจอกันหน่อยครับสองคนตัวตัวมาตัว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 ก็โดนดีตัวตัวก็โดนดีอุ้ยชุบแดดตีโอ้ยเสียแต้มไปก่อนหนึ่งแต้ม เสียไปก่อนหนึ่งแต้มนะครับ มาฮึบตีไปแล้วไหนวะลูกอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงชุบตีแล้วลอยไปแล้วครับอุ้ยเอ้ยชุบตีอีกตีไม่ได้โถเอ้ยต้องตีครั้งเดียวโหแล้วโดนนำซะแล้วโดนนำซะแล้วสองแต้มฮึบมาฮึบตีไปอีกมาเจอกันหน่อยแดดแดดละตีแดดละตีครับแดดละตีครับเฮ้ยทำไมลูกมาอย่างเงี้ย โถเอ้ยโถเอ้ยโถเอ้ยคนนี้เล่นเก่งว่ะคนนี้เล่นเก่งว่ะเล่นเก่งอ๋อเล่นเก่งอ๋อเล่นเก่งอ๋อเจอกันหน่อยเจอหน่อยชึบชาร์จตูมตูมฟึบเรียบร้อยมาเจอกัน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 ไม่มีใครเอาลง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 ครับจังหวะนี้เฮ้ยไม่เข้านะน้องพี่ได้แต้มมาเด้สุดยอดเขาน่าจะเลเวลเยอะกว่าเรานะครับคนนี้เขาเลยเล่นเก่งเป็นพิเศษนั่นเองแต่ว่าเราก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันอุ้ยโดนลุมแล้วสองหนึ่งแล้วตอนนี้สองหนึ่งละสองหนึ่งหรอสองหนึ่งหรอมาสู้ได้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 แค่ตบให้โดนลูกก็พอแค่ตบให้โดนลูกก็พอมีใครจะมาช่วยเราไหมเพื่อนรีบๆกดเข้ามาในห้องได้แล้วตูมตูมอุ้ยเสียหลักไปนิดเดียวอะเด้โถ่เอ้ยมาเขาลุมเรานะครับชุบมาลุมเหรอเก่งกับลุมเก่งกับลุมก็ไม่เท่าไหร่เตรียมตัวเราจะใช้พลังได้ละเราใช้พลังได้ละไหนไม่มาช่วยแล้วมีมาช่วยแล้วสุดยอดได้แต้มได้แต้มแบบงงๆแย่งกันตีเองนะจ๊ะช่วยไม่ได้มาตาพี่แล้วน้องเสิร์ฟเสิร์ฟเรียบร้อยมาเราใช้พลังเนี่ยใช้พลังแล้วชุบฟีดฟีดไปก่อนแล้วก็ตูมมาแล้วชึบว้าวเรียบร้อยเรียบร้อยตูมมาดิได้แต้มเลยพลังชาร์จเราอย่างโหดตอนนี้แต้มเราเริ่มใกล้เข้ามาละเริ่มใกล้กันละสามต่อสี่ละสามต่อสี่ละชึบมาอึ๊บตบไปแล้วเพื่อนเล่นเก่งว่ะคนนี้คนนี้เล่นเก่งว่ะเพื่อนเราอ่ะอุ้ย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 ตบแบบแนวอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรแย่งตบแย่งตบอะไรแดดไปตีน้อง อะไรอุ้ยเพื่อนไปดิเออโอ้โห นิดเดียวเพื่อนสู้ๆเราสู้ได้เราสู้ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ห้าต่อสามไม่เป็นไรห้าต่อสามไม่เป็นไร ห้าต่อสามไม่เป็นไร ซุปมาแล้วตาเราเองเราเองเราเองเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยยังฟีดได้ ยังฟีดได้ยังฟีดได้ได้แต้มมาแล้ว เราสู้ได้เพื่อนเราของจริงเสิร์ฟตาเราเสิร์ฟชาร์จลูกตบมาดิ ไหน โคตรโหดกระโดดแย่งตบโอ้โห <laughs> พิสูจน์พิสูจน์เราไม่มีความสามัคคีในหมู่โจรเลยเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ ฮึบมาแล้วชุบ มาเราต้องแยกโซนกันเพื่อนนายซ้ายเราขวา นายซ้ายเราขวานายซ้ายเราขวาเอ้ยเอ้ยนายซ้ายเราขวาดิโหย เอาใหม่เอาใหม่ซึบมาแล้วพุ่ง ตบ ตบตบ ฟีดเหรอฟีดเหรอฟีดฟีดเหรอนี่ไงตบได้ดิตบได้ไปดิ ชาร์จชาร์จตบเรียบร้อยได้แต้มไหม อุ้ยฟีดว่า ฟีดว่าฟีดว่าฟีดว่า ฟีดว่าอุ้ยชึบตบได้ เราฟีดได้ไหมเราฟีดได้ไหม ตบไปก่อนจังหวะนี้ได้แต้มเลยได้แต้มเลยสุดเจ๋งไปเลย เสิร์ฟเลยเพื่อน เราขาดเพื่อนอีกคนหนึ่งมาแล้วอีกคนหนึ่งมาช่วยเราแล้วฉันมาแล้วเด็กน้อยฉันมาสายขอโทษทีนะไม่เป็นไรครับช่วยกันครับ ช่วยกันครับช่วยกันครับช่วยกันตบครับ อ้าวอ้าวอ้าวแย่งกันเหรอแย่งกันเหรอโอ้ยชุบ ตบ ตบอุ้ยตาเราตาเราเอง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 เอ้ยชุบอู้ เรียบร้อยตบผิดสูตร ตบผิดสูตรแปดต่อห้า แปดต่อห้า ตาเราตาเราเราใช้พลังได้แล้วนี่ว่าเดี๋ยวใช้พลังเลย เดี๋ยวใช้พลังเดี๋ยวใช้พลังอุ้ยได้แต้มเฉย เอ้าได้แต้มแบบงงๆ แต่ไม่เป็นไรมาซุปเพื่อนเสิร์ฟเลย ได้เลยเสิร์ฟแล้ว เรียบร้อย ใช้พลังตูมตูมฟูบตูมตูมตูมเรียบร้อยกระจุยไปหมดกระจุยไปหมดลูกอยู่ไหนลูกอยู่นี่ ลูกอยู่นี่ครับ ตาเราตาเราเราเอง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  เราเอง เราเองเราเองฟีดทำไมฟีดทำไมเรียบร้อยฟีดแล้วฟีดไปก่อนจังหวะนี้ เรียบร้อยได้แต้ม หูยมี skill ให้กดนะครับมีฟีดมี dash ตบ dash ตบสวีทด้วยแล้วก็เสิร์ฟขึ้นที่สูงหุยใช้พลังว่ะใช้พลังว่ะอย่างเอา เอาเหรออย่างเอาฟีดมาแล้วชุบตบ ตบใช้พลังอีกแล้วทำไมพลังเยอะจังอ่ะ ยังโหดเฮ้ยชุบมาแล้วช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ตบเข้ามุมตบเข้ามุมเพื่อนเอาดิเอออ่าเสียแต้มเสียแต้มเฉย มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ของจริง รอบนี้ละรอบนี้ละซึบเอาแล้วดัดตบฟึบ ฟีดฟีด ฟีดแช่แข็งแช่แข็งลูก ซึบซึบมาแล้ว ตาเราตาเราเราเอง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 เราชาร์จอยู่เราชาร์จอยู่ โคตรโหดกระโดดทุบไปเลยเรียบร้อยได้แต้มไปดี ได้แต้มไปดีอย่างโหดเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เกมยังสูสีนะครับไม่มีใครเอาใครลงไม่มีใครเอาใครลงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราเอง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  เราเองเราเองเราเองเรียบร้อยแต้มเท่าแล้วเหลืออีกสองสองแต้มใครได้สองแต้มก่อนคนชนะแล้วตอนนี้ มาซึบ ตบ ตบตาเราตาเราเราเอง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 เฮ้ยเพื่อน ซึบ เอาดิเอาดิเอออย่างนั้นอย่างนั้นตาเราเราเองตบเรียบร้อยไงล่ะเราทำประตูได้อีกแล้วเหลืออีกแต้มเดียวเราชนะละ เหลืออีกแต้มเราต้องชนะเราต้องชนะละ อีกแต้มเดียวครับอีกแต้มเดียวครับพลังตอนนี้เรายังไม่มี เรายังไม่มีพลังเรายังไม่มีพลังเรายังไม่มีพลัง เรายังไม่มีพลังเฮ้ยใครตกออกนอกวะ ใครตกออกไปข้างนอก แต้มเท่าขาดอีกแต้มเดียวแข่งกันนัดสุดท้ายละเกมเกมสุดท้ายแล้วเกมสุดท้ายแล้ว ลูกสุดท้ายแล้วตอนนี้ เราต้องชนะให้ได้ใครมีฟีดก็ใช้ฟีดเลยเฮ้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 ยโอ้โหเราแพ้ดิ เพื่อนโอ้โหไม่น่าตบออกเลยเราแพ้แต่ไม่เป็นไรเพื่อนกัน เย่เราแพ้โอ้โหสุดยอดเลยอย่างมันสนุกมากเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิว ลาก่อน